อุ้ย หันหน้ามาหาท่านผู้ชมเลยวะ หันหน้ามาด้วย ท่านผู้ชมมองอยู่
เสียงหมาหอบแดดอยู่ตรงนี้หมาแก่หอบแดด หมาแก่หอบแดดอยู่ตัว เสียงหอบไม่ได้หอบแดดกู ที่หน้าตักน้ำให้หน่อยสิ คงอยากน้ำแล้วหอบแห้ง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  เชื่อเถอะที่หน้า ถึงว่าได้พริ้วอย่างนี้เองถึง บอกกูว่าชอบไปเรียนไปรำไอ้นั่นน่ะ
อืม
รำวงเวียนคลุก แต่จะโพสต์ลงไปในนั้นว่า ว่างมากชี ทีหน้าตักน้ำนะ
ตัวก็มา หมดเต็นจอย
ทีหน้าไปตักน้ำมาหมาเกออบแดด